สวัสดีครับผมคนป่านะครับวันนี้เราอยู่กันในคลิปของกาลี ซึ่งบอกเลยว่าแผ่นนี้เนี่ย damage กาลีแรงไวมากนะครับเนื่องจากมีการปรับไอเทมที่ใช้ในการขึ้นอาคุรีขึ้นมานะครับทำให้กาลีเนี่ยมี damage ไวมากเลยนะครับแต่ว่าในเกมนี้โอ้โหโดนกด mage ทับด้วยนะครับและยังไม่พอครับมี king win rate ด้วยนะครับไอดีนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นกาลีนะสงสัยคงต้องยอมให้เขาเล่นไปนะครับโอ้โหมีการบอกนะครับว่า 60% นะครับโอ้โหอย่างนี้เราต้องเล่นตัวนี้ครับจัดไปครับเทน win rate 78% ครับโอ้โห มีการบอกว่าสมควรแทงด้วยนะครับเอา <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทีม win rate เกิน 60% ถึง 3 คนเนี่ยจะเล่นกันยังไงเริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัลโลเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
Welcome to Arena of Valor.
โอเคเข้ามาเกมเริ่มแล้วครับในเกมนี้ก็ ลิง win rate 62นะครับและในส่วนของเลเตอร์ win rate 60นะครับส่วนที่เหลือไม่รู้นะครับว่าจะอะไรยังไงนะแต่ในเกมนี้ผมจะเล่นเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของพลังแฝงก็จะเล่นตามเซนนี่เลยนะครับ และในส่วนของใครที่รอคลิปการีนี่ก็รอไปเป็นวันอื่นแล้วกันนะครับ <laughs> วันนี้ขอเอาคลิปเทนก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเคคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวส่งมาอยู่ตรงกลางครับพยายามจะยิงให้เพื่อนครับแล้วมีหน้าไปอยู่เลนล่างครับแบบนี้หวานเจี๊ยบครับไป เอาบ๊อบแดงเลยครับ ลอมที่ไปอยู่ทางเลน carry แต่ต้นเกมนะครับมันต้องโดนเวทป่าแบบนี้ครับ หามุมถ่ายนิดนึงครับลิงไปบวกทางเวเลสครับโอ้โหโดน first blood ด้วยครับ เจ้าลิง win rate 62ของผม <laughs> ลิงโวยวายเลยครับ ถ่ายมาตรงนี้ครับโอ้ยแรงจัดจ้าครับโอ้โหเวเลสยังดิ้นรนออกไปได้ครับคิวเลนเข้ามาเติมครับ รอวันนี้นะครับโอ้โหมี flicker เข้าไปด้วยครับ stun มาตรงนี้ครับแล้วไถเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวกลับเข้าสู่เลนกลางนะครับ ตอนนี้เบสเข้าไปแย่ง creep ทางเลนบนครับก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าลิเตอร์คงจะสีไวๆนะครับเป็นค่ามาช่วยลิงนะ <laughs> ตรงกลาง creep ตัวหนึ่งครับ ไม่มีคนมาเอาก็ creep เข้าป้อมผมเอาเลยแล้วกัน ตอนนี้เขาก็มันจะเข้า buff แดงครับเพราะว่าสกัดลงมานะ เขาจะเอา buff แดงคืนแล้วนะครับแต่ว่าเอลสูไม่ยอมมาช่วยเลยครับตรงนี้ แอบเขาพูดมือครับ stun มาตรงนี้ครับแล้วไถเข้าไปครับทีมอีกทีหนึ่งครับโอ้โห สกัดเริ่มเสียเลือดลงไปเยอะครับเอลสูครับขอนัดเดียวครับเอาที่ขวาครับนัดเดียวพอครับ รอจังหวะนิดนึงครับโดนไหมครับโอ้แล้วโดนครับ stun มานี่ครับแล้วทิมเข้าไปครับเรียบร้อยครับเฮ้ย
Enemy.
โอ้คาเฟ่ตัดสินใจยิงได้ดีครับไม่น่ารอดผมเรียบร้อยครับ
Been defeated.
And Slayer.
เดี๋ยวในเกมนี้ซีซีเขาเยอะนะครับผมจะขึ้นเป็นรองเท้ากันซีซีขึ้นมาก่อนนะครับจะได้รอดจากเวเลสรอดจากมิแลกนะครับหลายตัวเลยนะครับ
Tower is under
แล้วก็ในเกมนี้ที่เราอัพหนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับหลักๆเลยคือเราจะได้ไถหนีคาเฟนี่ได้นะครับ คือบางเกมก็อัพ2นำบางเกมก็อัพ1นำนะครับไม่มีอะไรหลายตัวนะอยู่ที่ว่าเราเจอกับตัวอะไรมากกว่านะครับอย่างเช่นเราเจอดีหลังเงี้ยเรากด skill หนึ่งเราหนีได้ไงมันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วเลนล่างมีบวกกัน2ต่อ2ครับแล้วทางมีน่าครับไม่ตายครับตรงนี้ กระโดดเข้าใส่เลยครับแล้วไถมาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Enemy.
เดี๋ยวถอยออกมาก่อนนะครับ เราจะไม่ค่อยอยากยุ่งกับดีแลกเท่าไหร่นะ ตัวมัน skill น่ารำคาญครับมันเป็นตัวหนึ่งครับที่เอาไว้สู้กับเทนได้ดีนะ เดี๋ยวยื้อกันนิดนึงครับและคาฟรีเลือดเหลือน้อยครับ ulti เข้าไปครับโอ้โหไม่โดนครับนิดเดียวจริง แล้วเลเตอร์เข้ามาเติมครับ ตรงนี้เลือดเราเหลือน้อยครับเดี๋ยวเรารอนิดนะเผื่อมีคนเดินมานะครับจะได้เลเตอร์จับนะแต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ warp เสร็จแล้วครับ แล้วก็ตรงกลางครับโอ้โหทาง วันกาดเข้าครับ คลิปยังเหลือไหมตรงกลางเข้าดูแป๊บอ๋อยังเหลือครับ2ตัวครับไม่มีคนมาเอาด้วยอย่างนี้ผมเอาเลยแล้วกัน ไปครับลงไปต่อทางเลนล่างครับ มีหน้าคุมเชิงทางมังกรอยู่นะครับแล้วก็จะไม่ให้มีหน้าเห็นตัวนะแล้วก็ค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ รอจังหวะนิดนึงครับ แล้วมีหน้าครับโอ้ไปเกี่ยวทางเอลสูครับวิ่งเติมครับตรงนี้ครับ
An enemy has
แล้วไถคาเฟนี่เข้าไปครับตามด้วย ulti ตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับไอ้ที่เห็นตัวคาเฟนี่เพราะพลังแฝงโนจิบเลยเนี่ย <laughs> พลังแฝงโนจิบเป็นเหตุนะครับบอกตำแหน่งของคาเฟ่ให้เราไถได้ง่ายๆนะ เดี๋ยวในเกมนี้ผมคิดว่าผมจะเล่นสายก่อไฟนะครับเพราะว่า ดูจากเกมแล้วนะ คือ control wave creep ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีการเสีย creep ให้ป้อมยิงไปเปล่าๆค่อนข้างหลายครั้งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาก่อกวนสกัดนิดนึงครับ stun มาตรงนี้ครับแล้วถ่ายเข้าไปครับ ลาดทาง buff ฟ้าได้ครับโดยลิงครับ ลิงออกมาแล้ว โอ้แล้วคาเฟ่ตรงนี้ครับกับคิวเลยครับใส่เข้าไปครับก็เรียบร้อยครับ ไอช็อตคิวเลนนี่50-50นะครับเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคิวเลนจะฆ่าได้หรือเปล่านะผมเลยเข้าไปแจมนะครับ แล้วเลเตอร์มี ulti ครับตรงนี้ปล่อยเขาไปเลยนะ ให้เขาไปสู้กับสกัดนะครับเดี๋ยวเราอ้อมเอาดีหลักนิดนึง นะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
เจอดีแหละตรงนี้ครับสันเข้าไปครับโอ้โห flicker ทันครับเอาเรื่องจะจัด ลิงบอกว่าไม่มีใครมาช่วยเลยหรือไง ก็ถ้าหากจะเลือกช่วยป่าเอาก็ต้องช่วยป่าอยู่แล้วนะผมว่านะ ก็ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งนะครับเราจะจับปลาสองมือไม่ได้นะ แล้วก็ตอนนี้ทางป้อมบนแตกที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวปล่อยให้ลิงฟาร์มไปก่อนนะ เรามาต่อทางเลนล่างนะครับ คิวเลนเข้าไปเปิดแล้วครับคาเฟ่ที่เลือดเหลือนิดนึงครับ ตรงนี้จะเข้าต้องให้มีหน้าเกี่ยวก่อนนะครับโอ้มีหน้า stun แล้วครับแล้วไถมาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับคือถ้าเราไถเข้าไปเนี่ยแล้วมีหน้าเขาอาจจะ skill 2ขัดเราได้นะครับแล้วก็รอให้มีหน้าเขาเกี่ยวก่อนนะซึ่งมันเป็นช็อตที่มีหน้าเขาอยากจะเกี่ยวเราอยู่ละ ก็ต้องรอนิดนึงครับพยายามอ่านเกมไว้นะว่าเขาจะออก skill อะไรบ้างนะครับ นี่ก็อยากไถมีหน้าออกจากป้อมเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวแล้วมีหน้าเดินพลาดครับลงมาเฉยครับแล้วไถมาตรงนี้ครับ stun เข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหเอลสูปิด kill ไว้ได้ครับ แต่เขามาเยอะเหลือเกินครับเดี๋ยวเดินถอยเลยครับ warp แถวนี้พอนะถ้าหากเผื่อสกัดเขาเข้ามานะครับเราจะได้ไถเขาเข้าป้อมนะ อ้าวมาตรงนี้ครับแล้วไถเข้าไปครับ stun มาตรงนี้ครับโอ้โห กลาง ulti เลยครับ ไปไหนแล้วครับ <laughs> ดีแล้วไถมาตรงนี้ครับก็เรียบร้อยครับ
Our middle lane tower is
เดี๋ยวรอเคลียร์รถคันนี้ก่อนนะครับเอาตังค์ได้เดี๋ยวค่อย warp พี่เอานะ <laughs> คาเฟ่วิ่งหนีเลย โอเคครับเคลียร์รถเสร็จแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปเติมนิดนึงครับเจอสกัดตรงนี้ครับ โอ้โหไอเตอร์นี่โดนไล่ขวดยับเลยนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับ เวลาเจอมีหน้านี่ ulti ใส่หน้าเขาได้เลยนะครับเขาจะเลื่อนลดลงไปเยอะมากนะแล้วทำให้เขาแทงต่อลำบากนะครับ อ้าวแล้วลิงไปตายอีกแล้วครับเจอเวเลส 1-1 เข้าไปครับไม่รอด โวยวายแล้วครับลิง
Dragon
<laughs> อะไรของเขาเนี่ย
Rally for a team fight.
ตอนนี้ ลิงโดนไป 0-3 แล้วนะครับแล้วก็การเงินรวมของเราครับนำอยู่ 2,000 ครับก็ถือว่าโอเคนะครับ เจอมีหน้าตรงนี้ครับ ขอไถหน่อยแล้วกันครับ มันเข้าไปครับ โอ้แล้วเวเลสมาเติมครับ ulti มาตรงนี้ครับ flicker ออกครับนี่ถ้า ulti ไม่ทันนี่ถึงตายเลยนะครับ แล้วมีหน้านี่ตามมาลึกเหลือเกินครับอยู่คนเดียวนะครับตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Our middle lane tower is under attack.
ก่อไฟมาแล้วครับ ในช่วงที่เทนเชนตีอยู่เนี่ยก็ทำให้เทนได้รับ damage น้อยลงนะครับรวมถึง passive ของเทนด้วยนะ ซึ่งถ้าหากติดทั้ง passive ทั้งใช้ ulti คู่กันเนี่ยเรียกได้ว่าจะลดความเสียหายเบาลงเนี่ยประมาณ 45% เลยนะครับเยอะมากนะ เดี๋ยวลัดล้อขึ้นเลยบนนิดนึงครับแล้วเจอสกัดตรงนี้ครับแต่ว่าเพื่อนไม่ค่อยมาเติมครับ อยากลองสู้ดูเหมือนกันนะสองคนจะเอาสกัดลงไหมนะครับ โอ้ไถไม่โดนครับ สกัดทุบเราครับไม่เจ็บเท่าไหร่ เดี๋ยววักกับวัดเลยแล้วกันนะครับพลาสติกไม่มีครับแล้วก็คิวเลนไปเล่นต่อครับ ตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีนะลิงก็เริ่มมีพื้นที่ฟาร์มมากขึ้นนะครับ โอ้เวเล่ครับไปโดดใส่ทางคิวเลนเลยครับโอ้แล้วก็เรียบร้อยครับเชอร์เลเตอร์จับครับ ขึ้นมาคัดทางเลนบนนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาจะต้องเข้ามาเติมนะเดี๋ยวดักกันนิดนึงครับ เจอมีหน้าตรงนี้ครับซันเข้าไปครับโอ้โดนคอครับผลล้างนิดนึงครับ แล้วมีหน้าจะเข้าตรงกลางครับซันมานี้ครับแล้วถ่ายออกไปครับ เอาทาง dark ได้นะครับตรงนี้จะเปิด dark ก็ได้นะ ตอนนี้ลิงการเงินอันดับ2นะครับแล้วก็อเลเตอร์การเงินอันดับ1นะ ครับ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ตอนนี้อเลเตอร์เริ่มเข้าไปเติมไฟแล้วนะครับแล้วก็ปิดทางสกัดไปได้ครับเยี่ยมเลยครับ
I shall not back down.
เดี๋ยวรอตรงกลางนิดนึงครับเดี๋ยวคลิปจะเข้าตรงกลางครับเราเคลียร์คลิปกลางครับ
Attack!
เดินเปิด map นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมต้องสับเป็นสามเหลี่ยมด้วยนะเวลาเล่นๆนะครับเพราะว่า damage เขาเริ่มแรงแล้วมีทั้งมีหน้าทั้ง ดีลักนะครับแล้วก็ทั้งคาเฟนี่นะครับ ไอเตอร์จังหวะนี้เล่นช้านะครับ แล้ว ulti มาตรงนี้ครับก็เรียบร้อยครับ ด้านหลังมีทางเวเล่ครับปิดมุมเวเล่ไปแล้วครับ วิ่งไล่เลยครับแล้ว stun มาตรงนี้ครับแล้วไถเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ พยายามเน้นช่วยให้คิวเลนปิดคิวให้ได้ก่อนนะครับเขาจะได้มี skill มาไหลเรื่อยๆนะและเตอร์ครับเจอสกัดวิ่งไล่ครับและ ulti มาพอดีครับจับเขือเอาไว้ครับแล้วไถออกให้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้ช็อตนี้คิวเลนได้ที่เป็นคิวเลยนะครับ ได้ป้อมล่างไหมครับตรงนี้ แล้วลิงนี่ก็ฟาร์มสบายเลยนะครับ <laughs> อเลเตอร์คงแค้นจัดนะครับโดนวิ่งไล่ครับ ตอนนี้มีหน้าไปกันเลนล่าครับลิงได้ป้อมบนอย่างสบายเลยครับ ลิงบอกสบายแล้วเกมนี้ แล้วมีหน้าเข้ามาครับเวเลสอยู่ตรงนี้ครับแล้วไถเข้าไปครับตันมาอีกรอบนะครับ อู้ อันตีมาอีกรอบครับผลร้ายหนึ่งครับแล้วไถให้เลยครับตรงนี้ครับตันอีกรอบครับโอ้โหเวเลสครับยังอืดอยู่ครับ อู้ อืดจังฟักเวเลส ตันอีกรอบนึงครับขาดนิดนึงครับรอ skill นะครับอย่าฟิกไปตีนะครับเพราะว่าเขา3 stack แล้วนะ ไถมานี่ครับแล้วก็เรียบร้อยครับเอลสูได้ไปครับ แหมเกมนี้ดูเดือดเอาเรื่องนะ <laughs> แล้วก็เราก็ไม่ตายสักทีนะเพราะว่าไม่มีตัดเลือดนะ คือเวเลสเขาไปออกของสูบลิงครับเขาไปออกมูลาแล้วก็เชียวร้อนนะครับ ก็เลยยังไม่มีตัดเลือดนะแต่หลังจากนี้ก็น่าจะมีตัดเลือดแล้วนะครับแล้วก็ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับเราก็จะขึ้นไปฟอยเข็บขึ้นมานะครับเพื่อที่จะได้ไล่เกี่ยวไล่ฆ่าเขาได้ดีขึ้นนะครับ แล้ววีน่าเดินมาอีกแล้วครับไถให้เลยครับ โอ้โดนขัดเอาไว้ครับ พอที่หลักกลางโลกก็เดินหนีเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปคัดตรงกลางไว้นะครับเขาจะได้ไปกันป้อมกลางได้ยากขึ้นนะครับ โอ้ดีแหละปล่อยลำแสงแล้วตรงนี้ ตอนนี้เขาหมด ulti แล้วนะครับซันเข้าไปครับและไถมาตรงนี้ครับ ulti เข้าไปครับโอ้ขาดนิดนึงครับไม่นิดหรอก <laughs> ล่อความสนใจเอาไว้ครับเลนล่างจะเล่นง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวตรงนี้ warp เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราไม่เหลืออะไรละ จะได้เก็บ passive ไว้ใช้ด้วยนะครับโอ้คิวเลนครับไปโยนหรือเปล่าเนี่ยอยู่ดีวิ่งผ่านป้อมเขาเลยนะครับ
Victory draws near.
เดี๋ยวเติมต่อวิ่งไปทางเลนกลางเลยนะครับแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะไปเลนไหนต่อนะ โอ้เลเตอร์ครับเจอดินแหลกฆ่าไปได้ครับเหมือนทีมเริ่มโยนเกมแล้วเนี่ย
Light, bring us to victory.
ตรงนี้เดินปลดวอร์ดไล่ครับ เดี๋ยวเอาทางด้านหน่อยก็ได้ครับทีมไม่ค่อยเอา object เท่าไหร่อเลเตอร์บอกรีบจบนะครับอะไรเนี่ย มีลิงเข้าไปตี dark ให้ครับเยี่ยมเลยครับ เฮ้ยสกัดบอกกลัวแพ้
Truly, this is divine favor.
คิงเขาไม่เยอะไงกลัวแพ้
Dark Slayer has been summoned.
เลเตอร์ดันอย่างเดียวเลยนะครับนี่มัน mage สายดันนี่หว่า สกัดวิ่งเข้าไปหาแล้วนะครับ เกมนี้ผมจะเปิด map ค่อนข้างสูงเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากใครดูสไตล์การเล่นเทนเอาจริงนะคือเทนจะมีการเล่นในพุ่มค่อนข้างบ่อยเลยนะครับวิ่งวิ่งอยู่แล้วก็หาจังหวะในการวิ่งเข้าพุ่มนะครับคือเวลาที่เทนอยู่ในพุ่มเนี่ยเขาสามารถใช้ skill ได้โดยที่อีกฝั่งหนึ่งเขาจะขัดลำบากครับเขาไม่รู้ว่าเราจะ stun หรือเปล่าอะไรมานี้นะ โอ้แล้วลิงครับเข้าไปกลางวงเลยครับตรงนั้น โอ้โหโดน skill รัวๆเลยผม ก็คือ ฝากด้วยคิวเลน แล้วเวเลสครับมาเล่นคนเดียวแล้วครับตรงนี้เล่นเวเลสได้นะ เวเลสอยู่คนเดียวนะ ตันเข้าไปครับแล้วไถมาตรงนี้ครับคิเลนไล่เกาครับ โอ้โหเวเลสอึดเหลือเกินครับ มันตียัดเลยแล้วกันครับตันมาตรงนี้เขาก็เรียบร้อยครับโอ้โห ถ้าอันตีไม่มานี่ผมว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักพักเลยนะกว่าจะฆ่าเวเลสได้นะครับ นั้นในเกมนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ ใช้ล้างให้เพื่อนเท่าไหร่นะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นซับสมเหลี่ยมนะจะได้เปิดแบบสูงได้นะครับแล้วก็ไล่ชนได้รัวๆนะเพราะว่าทางเอลสูเนี่ยเขาเล่นค่อนข้างอยู่ระยะไกลนะครับแล้วก็มีน่าไม่ใช้ flicker ด้วยเนี่ยเราก็เลยไม่ต้องกังวลเรื่องของมีน่าไปคอใส่เพื่อนสักเท่าไหร่นะ โอ้แล้วโดนดึงมาตรงนี้ครับแล้วไถเข้าไปครับ โอ้โหรับ damage เต็มๆครับแล้วหันกลับไปไถอีกรอบครับแล้วก็เรียบร้อยครับ รอนิดนึงครับแล้วค่อยเดินออกมาครับ แล้วด้านล่างมีแพ็คคิวครับ โอ้พอ late game แล้วคิวนิดเดียวนะแบบคิวน้อยมากเลยนะหรือว่าเลือดเราเยอะไม่รู้นะ เขาน่าจะฮิวเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดประกอบด้วยนะ <laughs> นี่ฮิวนิดเดียวเองนะครับ
Victory draws near.
เดี๋ยววิ่งขึ้นไปดักกับคิวเลนนิดนึงครับตอนนี้คิวเลนเริ่มเข้าหาแล้วนะครับ พันตีเข้าไปตรงกลางครับแล้วไปเกาทางนี้แรกครับ โอ้โหแล้วปิดคิวได้ด้วยครับไม่ธรรมดาเลยครับ เลเตอร์จับให้ครับ โอ้โหแล้วนัวกันตรงนี้ครับไถออกไปครับตามด้วยตีครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้แกงเหลือเกินครับ ไถกันรัวๆครับแล้วก็เรียบร้อยครับมีหน้าครับตายหมดเลยครับตรงนี้ นะคาเฟนี่ครับกันตรงกลางครับ โอ้ไถพลาดครับ โอ้เจ็บเหลือเกินครับเกือบแตก <laughs> เอาโอเคตายหมดครับน่าจะจบเกมแล้วครับและอเลเตอร์ครับโอ้โหไปยืนกวนด้วยครับโอ้ เอาเรื่องเกิน แกล้งแพ้ซะดีมั้ง <laughs> ตอนแรกยังบ่นกันอยู่เลยนะอะไรครับเนี่ย ตีเองก็ได้ครับ <laughs> เอาโอเคครับจบเกมครับ สรุป win rate ของเลสเตอร์ 60% นี่มาจากการดันใช่ไหมเนี่ย <laughs> จะดันยับเลย <laughs> เขาเลือกจัดๆแต่ว่าในเกมนี้เราเปิดแบบสูงด้วยครับแล้วก็มีเอลสูด้วยเขาก็เล่นได้นะครับดันแบบนั้นได้นะก็ได้ไม่ได้เป็นอับ2ล่ะอ๋อคิวเลนคิวเยอะนะครับก็ได้เป็นเรตติ้ง 11.8 ครับ MVP เป็นของคิวเลนไปครับ
บางครั้งคนเราก็ต้องการแนวทางที่รุนแรง
สนุกอยู่นะเกมนี้บวกกันยับๆเลยนะครับบวกตั้งแต่ต้นเกมยัน late game เลยนะครับ <laughs> ก็ในส่วนของเส้นเทพของเทนนะครับก็เล่นตามเส้นนี้ได้เลยนะครับ และก็ damage ที่ทำในเกมนี้นะครับก็ทำไปถึง 25% เลยนะครับเป็นรองคิวเลนแค่ 0.9% เองนะ แล้วก็ในส่วนของลีโก้ผ่อนม้านะครับก็ดูว่าในเกมไหนที่เขาตัวหนาๆนะครับอย่างเวเลสมีน่าสกัดแล้วก็ใช้เป็นลีโก้นะครับแต่ว่าถ้าหากเจอตัวที่ค่อนข้างบางนะครับอย่างเจอ carry ป่าอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็อาจจะใช้เป็นขอนไม้แทนนะครับเพื่อเสริม damage ขึ้นมาก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!